ห้ามน้ำตาบ่ได้ ก็สิห้ามหัวใจเจ้าของ
สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับกับช่างเปรม PP Audio นะครับมื้อนี้ที่พามาฟังเสียงนะครับ เจ้าตัวบลูทูธ DIY นะครับของช่างเปรมนะครับมื้อนี้ก็สิได้จัดส่งให้เพิ่นอีกหนึ่งตัวนะครับผมคือตัวนี้นะอันนี้เป็นบลูทูธ 5.0 นะครับแล้วก็ ใส่บอร์ด 2.1 แยกเบสตั้งหากนะครับ กลางแหลมอีกตั้งหากนะครับเบสนี่100วัตต์แล้วก็กลางแหลมอีกอย่างละ50วัตต์ส่วนภายในตู้นะครับ ตู้ตัวนี้นี่สิมีดอก sub 5.25 นิ้ว ดอกหนึ่งแล้วก็ดอกกลาง 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็tweeter 1.8 นิ้วอีก 2 ดอกข้างในนี่แล้วก็ต่อ network เรียบร้อย แบตเตอรี่นะครับ 12,000 mAh นะครับผม ตัวนี้เพิ่ม step up เป็น 24 โวลต์เรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วเราจะเห็น ตู้บลูทูธนี่ ส่วนใหญ่นี่สิเป็นตู้ที่หุ้มหนัง แต่ว่าผมนี่ก็ยังคงสไตล์กลางแจ้งไว้อยู่นะครับ ก็คืองาน นี่ครับ งานสีระเบิดนะครับ สีที่ใส่นี่คันได้ฮู้ว่าตัวใดนี่ก็สีหนาวนะครับผม ราคานี่พันขึ้นนะครับ ราคาด้านหน้านะครับ เบิ่งดีๆนะครับ ผมเป็นตะแกรง ตะแกรงคันว่าตะแกรงปั๊มก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันสไตล์เดียวกันเลยนะ นั่นครับผม บ่เห็นห้อยตัดห้อยหยังนะครับ แล้วก็มีโลโก้อยู่ด้านหน้าให้นะครับ ออกแบบฝาตะแกรงสวยงามนะ แล้วก็ติดฟิลเตอร์ให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ ใช้เปิดฟังระดับกลางนี่ หมายความว่าเปิด volume main นี่ไว้ระหว่างกลางนะครับ แล้วก็เปิดฟังนี่ได้ประมาณเกือบ 10ถึง12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้บ่ได้ตั๋วนะครับ หลังจากที่ test เปิด test มาแล้วนะครับผม 10ถึง12 ชั่วโมงเนี่ย บ่มีเบิดนะครับ ผมแบตว่าจะ บ่อัดเบสแห้งๆนี่บ่เบิดนะครับ ด้านหลังก็สิเป็นจังซี่นะครับ เป็นงาน DIY นะครับผมบลูทูธ DIY ก็สิเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองฟังเสียงเบิ่งนะครับ ว่าเสียงตัวนี้มันเป็นไดอันดับแรกผมจะเอาเสียงกลางแหลมขึ้นก่อนคือจังเก่านะครับ แล้วจังมาหมุนเบสตัวนี้ขึ้น นะครับผมเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนอ่ะเพลงที่ใส่กับวอนหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เอาขึ้นเฉพาะเสียงกลางนะครับ ฟังเสียงกลางก่อนนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วย
เดี๋ยวต่อไปเรามาเอาเสียงเบียดขึ้นพร้อมกันกับเสียงกลางแหลมเลยนะครับ
ลูกมันคนจน ผ่านคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสักจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ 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 ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่คอ
ครับผมสำหรับผู้ใดอยากจองคิวนะครับตู้บลูทูธ DIY ของช่างเปรมกับทักทายกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับตัวนี้บ่ถึง 5K นะครับผมบ่ถึง 5K นะต้องย้ำเลยนะครับบ่ถึง 5K แต่ว่าสเปคตู้ที่ได้นี่เกิน 5K นะครับผม แล้วก็ตู้ตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับการที่เขาสิไปล่องเรือนะครับผมอยู่น้ำสระบัวล่องเรือฟังเพลงไปอารมณ์เก็บอารมณ์สบายๆไปนะครับผมตัวนี้สิสะดวกสบายมากแล้วก็แบตเตอรี่นี่ มือนึงนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันสิเบิดนะครับผมตัวนี้บ่ต้องห่วงว่ามันสิเบิดนะเพราะว่าแบตเตอรี่นี่จัดเต็มๆไปเลยครับ 12,000 mAh นะครับผม บ่ต้องห่วงนะครับผม บ่มีเบิด ภายในมือหนึ่งนะครับบ่มีเบิด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สู้เด้ออ้ายขอเป็นแรงใจ ให้ส่งความห่วงใย